สวัสดีทุกคนพบกับ Auan Today นะ ปีนี้เนี่ยเราก็ มาช้าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มานะ ก็ปีนี้ก็จะมาในธีมของ The Sensibility หรือว่า Sensibility เฉยๆก็ได้แล้วก็ Math versus Music ก็คือว่าปีนี้เนี่ยเราอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาเล่นแอปนกเขียวหรือว่าแอป Duolingo กันเนอะก็ แต่ว่าแทนที่จะเป็นการเล่นแอป Duolingo ที่เป็นการเรียนเกี่ยวกับภาษาเราเราอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมา เรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานแล้วก็วิชาดนตรีกันเนาะ ก็อย่างที่ทุกคน ได้ทราบกันนะว่า Duolingo เนี่ยได้เปิดคอร์สใหม่นะสองคอร์สก็คือคอร์สคณิตแล้วก็คอร์สดนตรีเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ น่าสนใจดีสำหรับ แอปอันนี้ที่ พัฒนามาจนถึงจุดจุดนี้ที่ รวมวิชาอื่นๆแล้วที่ไม่ใช่วิชาที่เกี่ยวกับภาษาเนาะอืมโอเคก็อย่างที่เราได้แจ้งทุกคนไปในช่อง community ของเรานะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมโหลดแอปไว้เนอะก็เพื่อสำหรับจะมาดูคลิปในคลิปนี้ <laughs> โอเคก็ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเราวันนี้ก็เราก็จะมาแบบพูดแบบชิลๆนะส่งท้ายปีก่อนที่วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น ปี สองพันยี่สิบสี่นะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะ มา แชร์ story ของเราเนะที่เราได้ทำการเล่น แอปที่ว่านี้เนะมามาในสองวิชาแต่เราอยากจะทำคลิปแยกเป็นสองคลิปนะเพื่อ ความ ชัดเจนแล้วก็เพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยมันยาวเกินไปคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยเราก็จะพูดเกี่ยวกับ แชร์แชร์ story แหละแชร์ story เกี่ยวกับ วิชาคณิตก่อนอืมก็เราก็จะเปิด story ของเราให้ทุกให้ทุกคนดูนะว่าเราเนี่ยเล่น วิชาคณิตเนี่ยได้ไปถึงตรงไหนนะแล้วก็ถ้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่เราสามารถเสริมให้เราก็จะพูดลงไปนะอืม ก็ มาเริ่มกันเลยเนาะก็ เราขออนุญาตเปิด story ของเราแป๊บหนึ่ง สักครู่นะ ก็สำหรับอ่า ไอ สองไอแอปไอวิชาคณิตเนี่ย ไอวิชาคณิตเนี่ยเราเราเราเริ่มต้นจากการอ่าจากการบวกลบจากการบวกจากอะไรเนี่ยพื้นฐานเลยเนาะก็มันก็จะ ง่ายในระดับต้นอืมโอเคมาดูกัน นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเอ่อเมื่อทุกคนเนี่ยเลือกวิชาคณิตศาสตร์มาแล้วนะมันก็จะให้เลือกว่าไปเป็น elementary or middle school หรือ high school หรือว่าเป็น adult learner นะซึ่งถ้าใครที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็สามารถเลือกสองช้อยข้างบนได้แต่ว่าถ้าใครที่แบบเออเรียนจบมาแล้วแต่ว่าอยากจะทบทวนองค์ความรู้เนี่ยก็ให้ไปเลือกไอ ไอตัวที่สามเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะเลือกแบบอันดับแรกก็ได้ไม่ว่ากัน อันที่สำหรับหน้าที่สองเนี้ยมันก็จะพูดถึงว่าการเรียนคณิตกับ Duolingo เนี่ยมันได้อะไรบ้างเนาะ นี่ก็จะเป็น Here's a closer look at the math course, prep for everyday life, speed up your mental math แล้วก็ have fun with math อะไรอย่างนี้ ตัวที่สามก็จะเป็นให้เราเลือกนะว่าเราเลือกเป็นระดับไหนนะเป็นระดับเริ่มต้นหรือว่าเป็นระดับ intermediate หรือเป็นระดับกลางเนาะเราก็เลือกส่วนตัวเราเราอยากจะมาแนะนำเบื้องต้นให้กับทุกคนได้ดูนะเราก็จะเลือกขอเลือกเป็น beginner ซึ่งอยากจะบอกก่อนว่าเราใช้เวลาทั้งหมดในการเล่นไอแอปนี้เนี่ยกับสองวิชานี้เนี่ยทั้งหมดเจ็ดวัน ซึ่งเราเริ่มเล่นเมื่อประมาณวันวันศุกร์หรือวันวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งอันนี้มันก็จะครบหนึ่งอาทิตย์พอดีเนาะเออเพราะนี่ก็เป็นผลสัมฤทธิ์จากการเรียนทั้งหมดเจ็ดวันของเราเอออันนี้ก็ อันนี้ก็พอเปิดมาเนี่ยเราก็จะเออเป็นอะไรเนี่ย you just complete your first lesson learning legend อะไรเงี้ยแบบเวลาเราทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ complete ไอในตัวบทในแต่แต่ละบทของ Duolingo แล้วว่ามันก็จะมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาให้นี่ one day streak one day streak นี่ก็คือว่าเราเนี่ยเริ่มต้นเรียนคอร์สของเขาเนี่ยเป็นครั้งแรกเนาะอันนี้ก็หลังจากที่เราเริ่มเรียนไปเรื่อยๆนั้นมันก็จะมี lesson complete มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆละอันนี้ก็จะเป็นจุดผิดพลาดของเราที่เราทำเนาะ อันนี้ก็น่าอันนี้ก็คือแบบโอ้โหแบบว่ายังยูดูเหมือนง่ายๆใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้อ่านโจทย์ไงเขาบอกว่า select all that equal ก็คือว่าเลือกทุก choice ที่มันมีผลลัพธ์เท่ากับแปดแต่เราเนี่ยไม่เลือกแค่ choice เดียวมันก็เลยให้ผิดไปเนี่ยมันเขียนเขียนว่า you are missing one correct option อืม Type the answer อันนี้ก็อันนี้คือ <laughs> ผลก็คือว่าเรานับผิด เรารู้สึกว่าอันนี้ก็คือว่าเรานับผิดเราเน้นความเร็วแต่ไม่เน้นความถูกนั่นเองเออนี่แหละ คือว่าทำไม อันนี้คือความสะเพร่าของเราเนาะทุกคนเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่าก็ถ้าถ้าเริ่มต้นเริ่มต้นเล่นอะไรอะไรเนี้ยครั้งแรกๆอ่ะก็ไม่ควรจะเน้นความเร็วเนาะอืมเนี่ยอย่างจริงๆมันต้องตอบสิบสองแต่เราตอบสิบเอ็ดอ่านี่ในกรณีที่เราเล่นหมดหัวใจแล้วนะคือปกติเนี่ย Duolingo เนี่ยมันจะให้หัวใจของเรามาเล่นในแต่ละวันเนี่ยทั้งหมดห้าทั้งหมดห้าหัวใจเนาะถ้าใครที่สำหรับใครที่ใช้ Duolingo แบบฟรี แต่ถ้าใครที่ใช้แบบโปรแกรมแบบ Super Duolingo นะเขาก็จะมีหัวใจแบบ Unlimited ก็คือไม่ไม่จำกัดเลยทุกคนสามารถเล่นเท่าที่อยากเล่นได้เลยเนาะก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราเรารู้สึกว่าเราไม่เจอในเป็นฟีเจอร์ที่เราไม่เจอใน Duolingo ย้อนไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะหกปีที่แล้วเราอยู่ม หก รู้สึกว่าตอนนั้นแอป Duolingo มันยังไม่มีไอไอห้าหัวใจนี้มันสามารถทุกคนมันทุกมันสามารถเล่นฟรีแบบไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็น สิ่งที่ Duolingo เพิ่มขึ้นมาเนาะอืมซึ่งเราก็เข้าใจแหละว่าการพัฒนาแอปมันก็ต้องใช้เงิน <laughs> เราก็ไม่มีอะไรขัดข้องกับอันนี้ ก็ เอ่อถ้าใครอยากจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเป็น full option ก็แนะนำให้ไปใช้ Super Duolingo แต่ว่าถ้าใครที่แบบ จอยๆ หรือฟรีๆกับเอ่อ จอยๆ หรือว่าโอเคกับอ่า Duolingo แบบฟรีเนี่ยก็ อ่าจัดไปแล้วก็ส่วนตัวเราก็เราก็เราก็ใช้แบบแบบฟรี เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้อะไรนานขนาดนั้นเออ อันนี้เราก็ผิดพลาดเหมือนกัน สามสิบหก แบบมันต้องได้ สามสิบแปด ใช่ปะคือคือจริงๆเรามีปัญหากับไอตัวสเกลอะมาเยอะ ก็คือเรารู้สึกว่า Duolingo ยังมันยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอัตราส่วนของสเกลมาแบบเป๊ะๆอะแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเรา ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ ยังกะสเกลไม่ถูกสำหรับเอ่อ Duolingo ของเขา อันนี้เป็นบทอ่าอันนี้เหมือนเราใส่ไว้เฉยๆอะแบบว่าเนี่ยเป็น add and subtract small number นะ มันไม่มีอะไร นี่เรียนเอา hard อีกแล้วเออ จริงๆ หรือว่าถ้าใครแบบเก็บสะสม experience ไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะมีแบบให้เรา refill เองได้ด้วยนะ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์จ่าย ไอไออะไรนะไอ Super Duolingo เนอะก็จะเป็นสมมติเราเรามี เจ็ดร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย เราก็จะสามารถ refill ได้ สี่ร้อยห้าสิบ ก็การ refill แต่ละครั้งก็ให้ให้มา ห้า หัวใจ อันนี้ก็ถ้าใครที่เล่นทุกวันเสาร์นะก็จะได้ ห้าเอ่อ เอ็กซ์ พี เนี่ยเพิ่มเป็น ห้า ห้า เพิ่ม ห้า ปกติเราเล่นเล่นได้ สิบห้า X เอ็กซ์ พี ใช่ปะแต่ว่าถ้าเล่นเราเล่นวันเสาร์ก็จะเพิ่มเป็น ห้า เอ็กซ์ พี รวมเป็น ยี่สิบ นี่ก็จะเป็นผลปกติของเรา อันนี้ก็ achievement The Weekend Warrior นะ ก็คือว่าถ้าใครเนี่ยเล่น Duolingo ในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็จะได้เข็มกลัดหรือว่าอะไรเนี่ยไอ achievement เนี่ย Weekend Warrior นี่ไป นี่ Match Madness Match Madness ก็คือเป็นเกมที่ว่าให้ทุกคนเนี่ยจับคู่โจทย์ปัญหากับผลลัพธ์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยมีการจับเวลาเนาะ ซึ่งถ้าเราสามารถเล่นได้ทันเวลาแล้วก็เล่น complete ได้ทุกโจทย์ปัญหาของเขาเนี่ยเราก็จะได้มาสามดาวเนาะก็จะได้เป็น เอ็กซ์ พี เนี่ยสี่สิบ สี่สิบ แล้วก็ได้ความแม่นยำเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เราก็พลาดเรื่องสเกลเนาะเราได้สามร้อยแปดแต่ว่าเราเอ่อดึงสเกล กะสเกลมาได้แค่ที่สองร้อยห้าสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูดีๆเวลาเราทำสเกล อันนี้ high score แต่ว่าก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้เราเขียนว่ากะสเกลของเขาไม่ถูกอันนี้เรื่องจริงอันนี้คือถ้าบวกเลขเราบวกได้แต่เรารู้สึกว่าเรายังกะสเกลของเขาไม่ค่อย แม่นยำเท่าไหร่ อันนี้นับบล็อกผิดอ่าอันนี้จริง อันนี้เราจริงๆอันนี้มันหนึ่งร้อยนะแต่เรานับเป็นสองร้อย โอเค ทรี ดี Stick ทรี ดี Stick อันนี้คือเราเรียนคณิต เมื่อเราเรียนคณิตไปสามมันก็จะมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาให้เราแชร์ แล้วก็เนี่ยแหละแชร์ลง story ปกติ อันนี้ผิดเรื่องสเกลอีกตามเคยใช่ปะล่ะมันร้อยแปดสิบเก้าลบร้อยหกสิบมันต้องได้ยี่สิบเก้าแต่ว่าเราเนี่ยกะสเกลผิดกะสเกลมาที่แค่สิบห้า Math Math เนี่ยที่เรารัก เอาจริงๆเป็นคนถนัด Math Math เนี่ยเพราะว่ามันดูตัวเลขเรามันตอบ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 ได้เลย มันไม่ต้องแบบอะไรเยอะอะเออ อันนี้สามดาวแบบไม่เคยผิดหวัง เออ อันนี้ก็คือแนะนำเลยว่าเวลาเล่นอะไรแบบเนี้ย ให้อ่านตัวโจทย์ด้วยไอตัวเลือก choice อะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันบอกว่า select all ใช่ปะแต่เราเลือกแค่สองจริงๆมันมีสาม choice ให้ที่ต้องเลือก อันนี้ส่งไปเรียนปหนึ่งไหม อันนี้คือ <laughs> อันนี้คือพลาดเอง อันนี้เราเรารู้สึกว่าแบบมันพลาดของเราเอง อันนี้ก็คือสเกลไม่ได้เลย แบบกะไม่ถูก เออ สเกล ใช่ สเกลคือปัญหาหรือตัวฉันคือปัญหา อันนี้คือเริ่มคิดว่าอาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าที่เรากะสเกลไม่ถูกอะไรอย่างนี้ ก็คือ อันนี้ก็คือสเกลไอความตอบมันร้อยหกสิบแปดแต่เราดึงมาแค่ร้อยสามสิบห้าอันนี้จบบทแรกแล้วได้ถ้วย ก็คือว่าถ้าเราจบบทแรกอะบทจบ section แรกอะเราก็จะได้ถ้วยแบบนี้มา แต่กว่าจะได้ถ้วยแบบนี้มา เราก็ต้องทำแบบฝึกหัดทบทวน แล้วก็ทำไอไอจุดผิดพลาดที่เราพลาดอะเออ มาให้เสร็จก่อนที่จะได้ถ้วยนี้มา ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ ก็ ก็เอาจริงก็ struggle ไม่แพ้กับการไปเรียนที่โรงเรียนเลยทำแบบฝึกหัดคณิตอันนี้คือเรารู้สึกว่าเราทึ่งกับวิธีการสอนของ Duolingo มากเลยนะ เพราะว่าอันนี้ปกติอะที่เราเคยเรียนมานะ ซึ่งย้อนไปหลายปีก่อนอะมันก็จะเป็นมีแค่แบบเป็นเป็นเป็นหน้าปริ้นมาเป็นกระดาษปริ้นมาให้อะแล้วก็ให้เรานั่งนับบล็อกใช่ปะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามันเขาเขาจะให้จำนวนมาแบบเป็นตัวเลขโดดมานะ แล้วก็ให้เราเอาไอ้บล็อกมาเอาไปใส่ให้ตามจำนวนครั้งที่เขากำหนดมาให้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเรารู้สึกว่ามัน interactive มาก ก็คือว่ามันไม่ได้แบบมา passive มาให้เรานั่งนับเฉยๆแล้วแบบไม่ได้อะไรกลับไป อันนี้ a square อันนี้คือเป็นปัญหาด้านภาษาของเราเนอะเราเราหวังว่าในอนาคตเนี่ย Duolingo เนี่ยจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแปลให้เป็นภาษาไทยให้หมดให้ครบทุกวิชานะไม่ใช่แค่แบบเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาอะไรอย่างเดียวก็อยากจะให้ขยายผลมาที่วิชาคณิตกับวิชาดนตรีด้วยเนาะก็นี่แหละ ก็อันนี้มัน a square ใช่ป่ะก็คือ select all with a square ก็คืออันนี้เนี่ยอย่าอย่าพยายามคิดเยอะอะให้ให้เรานับว่าช่องไหนอะมันเป็นอ่า a square บ้างอะเออซึ่งอันนี้เนี่ยเรานับซึ่งเราอันนี้เนี่ยเราคิดเยอะไปไงเรานึกเราเราเราตีความว่า square อะเป็นเหมือนกับเอ่อเหมือนเหมือน square root อะที่มันต้องคูณสองต้องมีสองอันอะเออซึ่งซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นอะเออ อันนี้ก็คือบวกเลขผิด บวกเลขผิดมันเป็นนับทีละเจ็ดใช่ปะแต่นี่เราบวกผิดมันสามสิบสองอันนี้เราบวกไปแค่สี่จริงๆมันต้องบวกเจ็ด <laughs> สถิติใหม่อันนี้เราได้อ่าทำคอทำไมเบ lesson เนี้ยได้ได้ก่อนหนึ่งนาทีซะอีก มีภูมิใจเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดว่าแบบเล่นๆแบบไม่ได้ว่าจริงจังนะเนี่ยนี่ตกมันตาตัวสุดท้ายอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้ก็คืออันนี้มันบวกสองไงแต่เราตัวตัวสุดท้ายเราบวกสี่อันนี้ก็คือแบบอือหือเป็นความล้ำของ Duolingo เลยสำหรับเราในวิชาคณิตศาสตร์ที่เขาเนี่ยเอาอ่าเขานำเสนอ story ของเขานำเสนอ story มาแล้วก็เสนอโจทย์ปัญหามาให้เราแก้แล้วก็ให้เราอ่าน story ไปด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษอืมมันมันดีอ่ะเออเนี่ยก็คือว่าถ้าใครเล่นมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ลองอ่าฝึกทั้งสอง skill เลยทั้งทักษะภาษาอังกฤษและทักษะคณิตนะมันก็จะได้เออได้ two in one เลยอืม Vikram has to deliver one oh three cakes for a wedding tomorrow มันก็จะมีโจทย์มาให้เรื่อยๆแล้วก็ให้เราแก้แก้ปัญหาโอ้โหได้เจ็ดได้เจ็ดวันเห็นไหมพอเจ็ดวันมันก็จะมี achievement แบบนี้แหละก็คือนี่ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น reinforcement ให้กับเอ่อผู้ที่เรียนนะว่าเออเนี่ยการเรียนตลอดตลอดหลายๆหลายๆวันติดต่อกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สูญเปล่านะมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอะไรอย่างนี้เออ perfect lesson เห็นไหมได้ new record สี่สิบเก้าแล้วก็ new record ยี่สิบเก้าวิอันนี้ก็ new record ยี่สิบสี่วิก็คือน้อยลงเรื่อยๆมุเราภูมิใจกับตัวเองมากก็คืออันนี้เนี่ยเราเพิ่งเล่นเมื่อวานเอง <laughs> มีความสุข <laughs> อันนี้ผิดไปคู่เดียวจริงๆเราเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะกับ Math Madness คือไม่ได้จะอวดแต่ว่าอันนี้คือได้เก้าสิบเก้าก็ถ้าใครก็เราคิดว่าก็ใครๆก็ทำได้แหละถ้าแบบฝึกเยอะๆไอ้นี้ก็คือ multi factor multi factor อันนี้คือป หก ตอนป หก คือที่เราทำก็คือว่าเออมันเหมือนกับมันมันเป็นพื้นฐานการดึงตัวตัวร่วมหรือตัวประกอบด้วยหรือเปล่าแบบเป็นเกี่ยวกับ factor อ่ะเป็นเกี่ยวกับการเอ่อเรียนเกี่ยวกับตัวประกอบอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้เราซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าใครแบบไม่รู้ทริคอะก็คือพยายามคูณให้ได้เลขที่ว่าง่ายง่ายแบบคูณง่ายง่ายต่อการคูณนะเช่นสมมุติว่ามันสามคูณห้าคูณสามใช่ปะแทนที่เราจะเอาสามคูณห้าแล้วได้สิบห้าไปคูณสามมันคิดคิดเลขยากใช่ปะแล้วก็เอาไปแล้วก็เอาสามไปคูณสามก็จะได้เป็นเก้าคูณห้าก็คือสี่สิบห้าอะไรอย่างนี้สี่คูณสามคูณสี่ปกติถ้าเราคูณแบบสี่คูณสี่สิบหกคูณสามอันนี้มันดูยากใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นสี่คูณสามคูณสี่มันก็จะเป็นสิบสองคูณสี่ได้สี่สิบแปดอันนี้คือคิดง่ายคิดง่ายๆไปเลยอืมอ่า เออก็อันนี้ก็จะเป็น story สุดท้ายที่เราเรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตแล้วก็เออ <laughs> ก็จะได้ถ้วยที่สองมานี้ก็คือว่าเราสตาร์ทช้าด้วยแหละมันเราเราใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์เราก็ได้ อ่าคณิตสองถ้วย ปกติถ้าเราปกติถ้าใครที่แบบเริ่มต้นนานๆกว่านี้มันก็จะเออได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เราก็จะขอเล่น เอ่อวิชาคณิตเนี่ยเป็น sample แค่นี้เนาะอืมก็สรุปว่า สรุปว่าไอ ตัววิชาของเอ่อคณิตศาสตร์ใน Duolingo ใน Duolingo เนี่ยเรารู้สึกว่าโดยรวมอ่ะมันก็ดีนะ มันก็แบบ interactive ดี แล้วก็มันก็ ให้มันก็อนุญาตให้เขาเรียกว่าอะไรให้ ผู้ที่ใช้แอปเนี่ย มี active learning อ่ะไม่ใช่แค่ว่าแบบอ่านอ่านอ่านแล้วเสร็จ complete อะไรเงี้ยมันซึ่งมันต้อง require เอ่อเขาเรียกว่าอะไร call to action นะก็คือว่าเอ่อต้องมีส่วนร่วมกับแอปอ่ะอืมนั่นแหละ ก็ขอจบการ แนะนำวิชาคณิตใน Duolingo แต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็หวังว่าเราก็จะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโอเคจ้า บ๊ายบาย